ก็สวัสดีนะครับเปลกับฟลุ๊ค น้อยแม็คโครซิ่งนะครับ นี้พามาดู ทำกับพื้นกระบะใหม่นะฮะมันผูกมาแล้ว ทำพื้นหางเทรลเลอร์นะ ฉีดเลยครับนี่ครับเพื่อนฉีดเรา คนฉีดก็คนขับครับ ยันครับ ดูครับ ที่ดินบานเลยนะฮะ นี่คือกระบะของเรานะ นี่ครับ ฉีดช่วงล่างนะฮะ แล้วก็ออกพื้นกระบะใหม่หมดเลยนะฮะ สิบล้อเราก็ทำกระบะอยู่ครับ ปูกระบะใหม่ ครับ นี่ครับตบเช็คช่วงล่างนะฮะ
ไหนว่ายกกระบะลงเหรอ
ฮะ
ยกกระบะลงอีกใหม่ป่ะ ยกกระบะลง
เขาว่างั้นอ่ะ ฉีดได้หมดเลยวะ
กระบะลงเลย ใหม่แน่
ฉีดใหม่ในวะมีแต่ขี้ดิน นี่ฮะ ข้างหลังไม่ทำครับทำแต่ โซนล้อแล้วก็ข้างหน้านี่ครับ นี่ก็ฉีดพวกขี้ดินออกก่อนนะครับทับสี่ เดี๋ยวถ้าฉีดเสร็จเดี๋ยวผมจะทำคลิปลงอีกคลิปนะครับ
นายสีแบบลวดลาวอย่างแจ๋วเลย เลยเป็นสี เลมอน
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงคลิปเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดตามฟลุ๊ค น้อยแม็คโครซิ่งด้วยครับ กดไลค์ด้วยนะครับ